ข้ามฝั่งลาว โดยเอารถไปเอง เราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างเมฆนะครับ ช่างบ้านนอกนะครับ ช่างบ้านนอกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง การไปซ่อมเครื่องที่ฝั่งลาวนะครับ พอดีมีลูกค้าที่ฝั่งลาวโทรมาแจ้งว่าอยากให้ช่างเมฆไปล้างเครื่องปลั๊กให้หน่อย ก็เลยจะมาแจ้งให้ท่าน ผู้ชมนะครับรับทราบว่าการจะข้ามลาวนะครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ โดยที่ผมจะข้ามวันนี้นะครับ จะมีจะจะเอารถไปเองนะครับ จะเอารถยนต์ไปเอง แล้วเรามาดูว่าเอกสาร ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ลำดับลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ พาสปอร์ตครับ อันนี้จะเป็น พาสปอร์ตประเทศไทยนะครับ อันนี้พาสปอร์ตคนนะครับ ไปขอที่ศาลากลาง แต่ละจังหวัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม อันที่สองก็คือ พาสปอร์ตโควิดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาชื่อภาษาอังกฤษว่าไง แต่ว่าผมไปขอที่สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเขาบอกว่า เป็นพาสปอร์ตโควิดนะครับ ใช้สำหรับในการเดินทางข้ามประเทศนะครับ ไปขอได้ที่ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้นะครับ เป็นสมุดเล่มเหลืองนะครับ เล่มเหลืองนะครับ อันดับสาม นะครับ บัตรประชาชนตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับ บัตรประชาชนของตัวเองนะครับ เตรียมไปด้วยนะครับ อันดับสี่ก็คือเอกสารของรถนะครับ เอกสารของรถจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแค่สองชิ้นหลักๆก็คือ คู่มือนะครับ <coughs> คู่มือรถนะครับ ตัวนี้เตรียมไปด้วยนะครับ เอาตัวจริงไปนะครับ เอาตัวจริงไป เพราะว่าที่ตม.เขาจะตรวจนะครับ อันดับที่ห้าก็คือ พาสปอร์ตรถนะครับ พาสปอร์ตรถตัวนี้ก็คือถ้าเรา รถที่ไม่มีงวดนะครับ รถที่ไม่มีงวด เราสามารถเอารถไปทำพาสปอร์ตของรถได้ที่ ขนส่งนะครับ ที่ขนส่ง นะครับ ที่เขาเขาเขาต่อทะเบียนสำหรับรถยนต์นะครับ ไม่ใช่ขนส่งต่อใบขับขี่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะแต่ละจังหวัดจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าที่จังหวัดอุบลจะมีสองแห่งนะครับ แห่งหนึ่งจะเป็นขนส่งสำหรับต่อใบขับขี่ อีกแห่งหนึ่งจะเป็นขนส่งสำหรับต่อพรบรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อภาษีรถอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ของผมที่จังหวัดอุบลนะครับ ผมไปขอที่ขนส่ง ต่อทะเบียนรถอุบลนะครับผม นะครับ ต่อไปขาดไม่ได้ สำคัญเลยขาดไม่ได้จริงนะครับ คืออะไรครับ คือเงินครับ ไม่มีเงินข้ามไม่ได้นะครับ ต้องใช้เงินนะครับผม เงินตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปแลกที่ด่านนะครับ เพราะว่า เอ่อตรงด่านมันจะมีจะมีธนาคารสำหรับสำหรับในการ แลกเงินแลกเงินระหว่างประเทศนะครับ เราเอาเงิน ของประเทศไทยเนี่ย สามารถไปแลกที่ด่านได้นะครับ เพื่อเอาไปใช้เป็นเงินกีบของเรานะครับ แต่แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเงินเขาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในการข้ามข้ามฝั่งลาวเนี่ย เราต้องไปยื่นเอกสารตรงไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มีปตทด้วยนะครับ มีอเมซอนด้วย มีปตทด้วยนะครับ ที่ลาวเขาไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ครับก็ คลิปนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะกลับประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ดูว่า ก่อนออกจากด่านนะครับ เราจะ ผ่านตมที่ลาวตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตมที่ไทยตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับกำลังเดินทางกลับนะครับผม นี่ครับถึงด่านแล้วครับ ด่าน ลาวนะครับ เดี๋ยวเข้ามานะครับ ผมก็เป็นงงๆอยู่นะครับ เขาบอกว่ากระบะช่องนี้จิ๊บช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปตามลูกศรเขาดูครับ ครับก็สแตมป์เรียบร้อยนะครับ พี่แกบริการดีมากพูดดีมากเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ฝั่งลาวนะครับ โดยโดยเพื่อนวะนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ขับรถไปไปหาตำรวจแล้วก็ไปที่ตมของลาวนะครับ แล้วก็ แจ้งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราข้ามด่านเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ นี่ครับขี่เข้ามาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ บริการดีมากเลยนะครับ นี่พี่แกตรงนี้นะครับ บริการดีมาก ครับก็ข้ามฝั่งแล้วนะครับ มาตามลูกศร ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะครับ แต่ก็เราก็ผ่านพ้นมาได้นะครับ ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกนะครับ เอาง่ายๆเลยเราขับรถตามตูดเขานะครับ เขาไปไหนเราก็ไปด้วยกันเลยนะครับ ง่ายๆเลย นะครับ เดี๋ยวเรากำลังข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ เรามาถึงด่านไทยแล้วนะครับ และทีนี้ เรามายื่นที่ช่อง เจ็ด เอ ก่อนนะครับ ยื่นที่ช่อง เจ็ด เอ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะสแตมป์ พาสปอร์ตให้เรามีสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ แล้วก็ยื่นช่อง เจ็ด เอ เสร็จก็ไปช่องเอ่อ ศุลกากร หก เอ นะครับ หก เอ เจ้าหน้าที่ก็จะสแตมป์เซ็นเอกสารเกี่ยวกับรถให้นะครับ พอพอเซ็นเสร็จปุ๊บแล้วก็ขับรถเข้าช่อง ตามเจ้าหน้าที่เขาบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขับเข้าช่องกันนะครับผม นี่ครับเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ ตามช่องเลยนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ วนมานะครับ นี่ครับก็ยื่นยื่นเอกสารให้พี่หนุ่มหล่อคนนี้นะครับ นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับลูกค้า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ช่วย ใช้บริการนะครับที่โทรให้ใช้บริการล้างเครื่องปรับ ที่อยู่สปป.ลาวนะครับก็มาทำอยู่ประมาณ ห้าวัน นะครับประมาณห้าวัน ก็ ขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจตมฝั่งไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตมฝั่งลาวด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับในการ เดินทางนะครับ สิ่งที่เราไม่รู้นะครับเราอย่าเพิ่งไปนะให้เราถามเขาก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ถามเขาก่อนว่า ก่อนไปยื่นช่องไหนเอกสารกรอกแบบไหนนะครับ เจ้าหน้าที่ใจดีครับเจ้าหน้าที่ใจดีเจ้าหน้าที่บอกทุกอย่างครับ นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ บ๊ายบายเด้อผู้สาวล่ะบ๊ายบาย ทริปหน้าพ้อกันครับ